เกียร์คาร์นิวัลคันนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ครบรอบ 3 ปีนะครับผม เข้าปีที่ 3 กับ 6 เดือนนะครับ ก็คือ 3 ปี 6 เดือน ตอนนี้ทำมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ recoat กันแล้วนะครับ ยังเงา และใสอยู่เลยนะครับ ก็ทุกครั้งที่มีการ maintenance หรือว่าเป็นการ recoat นะครับผมก็จะมีการขัดลบรอยใหม่เคลือบเซรามิกให้ใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าสียังเงาอยู่เลยนะครับผม กิ้งกิ้งฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ เป็นการดูแลรอบ recoat ของเรานะครับ ลูกค้าเข้าสม่ำเสมอนะครับ ก็จะทำให้รถสวยแบบนี้ตลอดไปนะครับ การเคลือบเซรามิกเนี่ยมันไม่สามารถกันทุกอย่างได้นะครับผมแต่ว่าการดูแลหลังการขายเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้นะครับ นี่นานไม่นานไม่รู้ครับโลโก้ซีดแล้วนะครับ โลโก้ซีดมากเลย แต่ดูสีรถ นี่ยังเงาฉ่ำอยู่เลยนะครับผมคันนี้ลูกค้าอยู่เขาใหญ่นะครับ ก็ ออกป้ายแดงก็มาใช้บริการกับเรานะครับ คันนี้ทำเคลือบเซรามิกตัว 9H นะครับผม 9H Plus นะครับนี่นะครับด้วยความเงายังเงาอยู่เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับผมลูกค้าใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ได้จอดแล้วก็ ใช้คันอื่นนะครับ ใช้คันนี้เป็นหลักจริงๆนะครับผมก็วันนี้ก็เดินทางเข้ามาจนถึงปีสุดท้ายที่ทำการดูแลกันแล้วนะครับผมก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งเคสครับ นะครับเข้ามา service ครบอายุตลอดเวลานะครับ มันก็จะทำให้รถสวยตลอดนะครับ เคลือบเซรามิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันอยู่ตลอดไปไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นการเข้ามา maintenance เข้ามาดูแลหลังการขาย ก็จะทำให้รถไร้ริ้วรอยนะครับ เพราะว่าเราก็มีการขัดมีการล้าง มีการแก้ไขความไม่สวยงามต่างๆ ให้นะครับ มีไม่ทำอย่างเดียวก็คือไม่เคาะกับทำสีนะครับผมส่วนเรื่องงานสวยงามเรื่องขัดลบรอยเรื่องพวกนี้เราทำให้หมดเลยเคลือบเซรามิกให้ใหม่หมดเลย ภายในทำให้ห้องเครื่องทำให้ช่วงล่างทำให้นะครับ ตัวกระจกก็ลบคราบน้ำเคลือบกระจกให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับสำหรับเกียร์คาร์นิวัลคันนี้นะครับ เดี๋ยวก็เตรียมส่งกลับบ้านกันแล้วนะครับ